คุณครับคุณผมชอบคุณนะครับ ขอสารภาพว่ารักคุณสุดซึ้ง รู้ไหมตาคุณหวานปานน้ำผึ้ง ผมต้องตะลึงเข้าห้องต้องนอนฝันค้าง ผมหลงคุณ คุณจะรู้บ้างไหม ผมเป็นไข้ใจ นอนเพ้อละเมอจนซา ผมโสดได้โปรดเห็นใจผมบ้าง ผมคงอ้างว้าง วันไหนไม่ได้เห็นหน้า คุณสวย คุณรวยและมีเสน่ห์ แต่งตัวเก๋กว่านางเอกในโฆษณา แอบมองผมต้องอุทานนึกว่านางฟ้า ที่แปลงร่างมา ผมอยากจะคว้ามากอดนอน ผมรักจริงไม่ทอดทิ้งนายแน่ อย่าได้ระแวงแกล้งทำเป็นแง่งอน เป็นบุญได้คุณร่วมเตียงเคียงหมอน โลกคงกระชันบรรเลงเพลงรักลั่นฟ้า